Recording in progress.
อ่ะทีนี้เนาะเราจะมาดูกันที่เรื่องของกฎสัดส่วนคงที่นะสำหรับกฎสัดส่วนคงที่เนี่ยมันก็คืออัตราส่วนโดยโมลเอ่อโดยมวลเนาะของธาตุที่มารวมกันเป็นสารประกอบ ซึ่งจะมีค่าคงที่เสมอ ทีนี้เนี่ยเออมันจะคิดเฉพาะในส่วนของสารตั้งต้นเนาะทีนี้มาดูคำแรกกันก่อนคำว่าอัตราส่วนโดยมวล อัตราส่วนโดยมวลเนี่ยมันหมายความว่าไงมันหมายความว่า มวลของแต่ละธาตุที่นำมาใช้ในการให้เกิดสารประกอบนั่นเองนะเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ดูเนาะแล้วมันจะเห็นภาพมากกว่านี้นะเอาเอาแค่นี้ไปก่อนนะแล้วก็ อัตราส่วนโดยโมลเนาะเมื่อกี้มวลใช่ไหมมวลที่นำมาใช้ให้มันเกิดสารประกอบขึ้นมา ส่วนอัตราส่วนโดยโมลเนี่ยก็คือเป็นเลขห้อยของสารประกอบ หรือก็คือเป็นอย่างเงี้ยอย่างอย่างสูตรเคมีอันนี้ใช่ไหมสูตรของสารประกอบอันนี้มันคือ เอ็ม จี โอ อย่างนี้เนาะแปลว่ามันมี เอ็ม จี ทั้งหมด หนึ่ง โมลแล้วก็ O อีก หนึ่ง โมลอันนี้เขาเรียกว่าอัตราส่วนโดยโมลนั่นเองทีนี้มาดูตัวอย่างเนาะเมื่อเผาโลหะ เอ็ม จี สองจุดหกสี่โหโลหะ เอ็ม จี เผาโลหะแมกนีเซียม สองจุดหกสี่ กรัมในอากาศในอากาศเนี่ยนะจะได้แมกนีเซียมออกไซด์ทั้งหมด สี่จุดสี่ กรัม เนาะแล้วก็นำอันนี้เป็นการทดลองที่ สอง มันแยก สอง การทดลองเนาะแล้วก็โลหะ แมกนีเซียม สองจุดสอง เอ่อ สองจุดสี่สอง กรัม มาเผากับออกซิเจน หนึ่งจุดหกหนึ่ง กรัมเนี่ยจะเกิดเป็นแมกนีเซียมออกไซด์ทั้งหมดเนี่ยนะซึ่งเขาถามว่าไอ้สองการทดลองอันนี้เนี่ยมันเป็นไปตามกฎสัดส่วนคงที่หรือไม่ ถ้าเป็นไปตามกฎสัดส่วนคงที่นั่นก็หมายความว่ามวลเนาะอัตราส่วนโดยมวลที่ใช้ให้เกิดสารประกอบแมกนีเซียมออกไซด์ขึ้นมาเนี่ยมวลของแมกนีเซียมกับมวลของออกซิเจนเนี่ยมันจะต้องเท่ากันนั่นเอง อันนี้คือเขาถามแบบนี้นะแล้วก็ถามว่า อัตราส่วนโดยโมลนะมันแมกนีเซียมต่อออกซิเจนเนี่ยมันคือเท่าไหร่ด้วยนั่นเองนะซึ่งถ้าสมมุติว่าเรารู้สูตรมันอยู่แล้วนะว่า เอ็ม จี โอ เนี่ยเราก็สามารถบอกได้เลยว่าอ๋ออัตราส่วนโดยโมลของมันก็คือ เอ็ม จี ก็เป็น หนึ่ง โอ ก็เป็น หนึ่ง เพราะว่ารู้ที่เลขห้อยไงเลขห้อยมันคือ หนึ่ง ใช่ไหมดังนั้นแล้วมันก็ อัตราส่วนโดยโมลก็คือ หนึ่งต่อหนึ่ง เท่ากันนั่นเอง ทีนี้เรามาดูในส่วนของการหาอัตราส่วนโดยมวลก่อน mass เนาะอัตราส่วนโดยมวลเนี่ยการทดลองที่หนึ่งเนาะก็จะเป็น เอ็ม จี กับ โอ อย่างนี้ทีนี้เนี่ยในส่วนของอัตราส่วนโดยมวลเนี่ยเนาะเราจะหารด้วยเลขที่น้อยที่สุดเพื่อหาอัตราส่วนนั่นเองนะดังนั้นแล้วเราก็เขียนมาเลยการทดลองที่หนึ่งใช่ไหม สองจุดสี่ เอ่อ หกสี่ กรัมอย่างนี้เนาะแล้วก็อันนี้เอ่อหาออกซิเจนจากไหนก็หาออกซิเจนจากเขาบอกว่า M เอ่อแมกนีเซียมออกไซด์เนี่ยเกิดขึ้น สี่จุดสี่ กรัมนะแล้วก็ใช้แมกนีเซียมหมด สองจุดหกสี่ กรัม ซึ่งถ้าเป็นไปตามกฎสัดส่วนคงที่ไม่ใช่ กฎทรงมวลเนาะกฎทรงมวลเขาจะบอกไว้ว่ามวลก่อนทำปฏิกิริยาจะเท่ากับมวลหลังทำปฏิกิริยาดังนั้นแล้วมันควรจะเท่ากันนั่นเองนะดังนั้นเราก็เลยลบเลขหาออกซิเจนออกมาได้นั่นเอง ทีนี้เนี่ยเราก็คิดออกมาเรียบร้อยนะก็เอามาหารด้วยเลขที่น้อยที่สุดก็คือเลขนี้นะเลขที่น้อยที่สุด หนึ่งจุดเจ็ดหก นั่นเอง ก็เอามาหารกันให้เรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาว่าแมกนีเซียมเนี่ยใช้หมด หนึ่งจุดห้า กรัม ต่อด้วยออกซิเจนก็คือใช้ หนึ่ง กรัมนะถึงจะเกิดแมกนีเซียมออกไซด์ขึ้นมานั่นเองเนาะหนึ่งกรัมอะไรประมาณนี้นะซึ่งทีนี้เนี่ยกฎสัดส่วนคงที่อย่างที่บอกว่าเราจะดูแค่สารตั้งต้นนั่นเองนะดังนั้นเราจะดูแค่ส่วนนี้เราไม่ได้ดูส่วนนี้เลยเราก็จะตัดทิ้งไป เนาะ การทดลองที่สองเขาบอกว่าแมกนีเซียม สองจุดสี่สอง กรัม แล้วก็ออกซิเจน หนึ่งจุดหกหนึ่ง กรัม อ่ะก็เขียนมาเรียบร้อยนะ ก็เอามาหารด้วยเลขที่น้อยที่สุดก็คือ หนึ่งจุดหกหนึ่ง นั่นเองนะ ก็หารกันให้เรียบร้อยซะนะ หลักคณิตศาสตร์เนาะ ได้ออกมาเป็น หนึ่งจุดห้า ต่อ หนึ่ง เหมือนกัน ดังนั้นแล้วเนี่ย อย่างที่บอกไปว่ากฎสัดส่วนคงที่เนี่ยเนาะ อัตราส่วนโดยมวลเนี่ยนะ มันจะต้องมีค่าคงที่เสมอนะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ตามนี้เลย หนึ่งจุดห้า ต่อ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า ต่อ หนึ่ง เนี่ยนะ แปลว่าอัตราส่วนโดยมวลเนี่ยมันเท่ากัน ก็แปลว่านี่มันก็เป็นไปตามกฎสัดส่วนคงที่นั่นเองเนาะ แปลว่ามันจะใช้ หนึ่งจุดห้า กรัมต่อ หนึ่ง กรัมเนี่ยตลอดเพื่อให้เกิดแมกนีเซียมออกไซด์ขึ้นมา หนึ่ง กรัมอะไรประมาณนี้นะ มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเงี้ยเนาะ ไม่ใช่ หนึ่ง กรัมสิ ต้องบอกว่า เอ่อ สองจุดห้า กรัมเนาะ เพราะมันเป็น ถ้ามันเป็นไปตาม เขาเรียกว่าอะไรนะกฎทรงมวลนะ มันต้องเอามาบวกกันเนี่ยก็จะเกิดแมกนีเซียมออกไซด์ขึ้นมา สอง กรัมอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ อันนี้ก็จะเป็นไปตามกฎสัดส่วนคงที่นั่นเองเนาะ แปลว่าอันเนี้ยก็เป็นไปตามกฎสัดส่วนคงที่ เพราะว่ามันเท่ากันนั่นเองเนาะ ทีนี้อัตราส่วนโดยโมลนะ อัตราส่วนโดยโมลเนี่ยก็คือเอาธาตุมาสองตัวอย่างนี้ แล้วเสร็จแล้วก็เอา อย่างที่บอกว่าอัตราส่วนโดยโมโมลเนี่ยนะจะหารด้วยมวลอะตอมนั่นเองนะ ทีนี้เราก็เอา จริงๆแล้วเอามวลเฉยๆมาก็ได้ จะเอาไอ้อันนี้มาก็ได้นะ สองจุดหกสี่ อะไรนะ เอา สองจุดหกสี่ มาก็ได้ เอาหนึ่ง เอ่อ สี่จุดสี่ศูนย์ มา ไม่ใช่ เอ่อ เอา สองจุดหกสี่ มาก็ได้นะ แล้วก็เอา หนึ่งจุดเจ็ดหก มาแทนตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่ายังไงก็ตามสุดท้ายแล้วมันก็จะต้องหารด้วย เขาเรียกว่ามวลอะตอมของแต่ละธาตุ ซึ่งมวลอะตอมของแมกนีเซียมก็คือ ยี่สิบสี่จุดสาม โดยประมาณเนาะ ก็หารออกมาได้ ศูนย์จุดศูนย์หก ออกซิเจนนะ ก็ เอ่อ มันคือเอ่อมวลอะตอมของก็คือ สิบหก ก็เอามาหารด้วย สิบหก ก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์หก เหมือนกัน ซึ่งทีนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเลขนี้มันไม่สวยเท่าไหร่ เราก็เลยต้องแบบหารด้วยเลขที่น้อยที่สุดอีกทีนึง เพื่อให้เลขมันสวยนะ จะได้มีเขาเรียกว่าเป็นต่อหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยนะ คือหารเนี่ยเพื่อให้มันเลขต่อหนึ่งมาอะไรเงี้ยนะ สักตัวนึงก็ยังดีให้มันเลขมันสวยเงี้ย ทีนี้พอหารเสร็จปุ๊บก็ได้ออกมาว่าเป็นหนึ่งต่อหนึ่งอย่างเงี้ย แปลว่าเอ่ออัตราส่วนโดยโมล ของแมกนีเซียมออกไซด์เนี่ยจะมีแมกนีเซียมทั้งหมด หนึ่ง โมล ต่อออกซิเจนอีก หนึ่ง โมล ในการที่จะได้เกิดแมกนีเซียมออกไซด์ขึ้นมานั่นเองเนาะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของอ่ากฎสัดส่วนคงที่นะ ก็ตามนี้เลยเนาะ อัตราส่วนโดยโมล แล้วก็อัตราส่วนโดยมวลเนี่ยของสารประกอบหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะ จะมีค่าคงที่เสมอนั่นเองเนาะ อ่า นี่ก็คือในส่วนของกฎสัดส่วนคงที่ก็ไม่ได้มีอะไรมากนั่นเอง อ่ะอย่างข้อนี้ก็เหมือนกันเนาะ เขาบอกว่าโซเดียม สองจุดสาม กรัม มาทำปฏิกิริยาพอดีกับคลอรีนทั้งหมด สามจุดห้าห้า กรัมเนาะ แก๊สคลอรีนนะ เออ แล้วก็จะเกิดออกมาเป็นโซเดียม เกลือโซเดียมคลอไรด์เนาะ แล้วเขาถามว่าถ้านำเกลือโซเดียมคลอไรด์ สองจุดเก้าสอง กรัมเนี่ยนะ มาละลาย มา มา มาทำให้สลายตัวนะ จะเกิดเป็นโซเดียมแล้วก็แก๊สคลอรีนอย่างละกี่กรัม คือถ้าเราเอาบรรทัดแรกออกมาเนี่ยมันจะเขียนออกมาได้อย่างนี้ถูกต้องปะ เอาโซเดียมมาบวกกับแก๊สคลอรีนได้เป็นโซเดียมคลอไรด์ขึ้นมา ทีนี้เขาถามว่าแล้วถ้าสมมุติว่าเขาให้ไอโซเดียมคลอไรด์นี้มาล่ะ แล้วมันแตกตัวออกมา มันทำกลับเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง อันนี้คือเขาถามแบบนี้นะ ดังนั้นแล้วเนี่ย จากกฎสัดส่วนคงที่เนาะแล้วก็อัตราส่วนโดยมวลที่คงที่เนื่องจากว่ามันคืออันเดียวกันนั่นแหละนะก็ถ้าพูดอย่างนั้นก็ก็น่าจะได้แหละดังนั้นแล้วเนี่ยจากกฎสัดส่วนคงที่เนาะมันจะบอกเอาไว้ว่ามวลในสารตั้งต้นเนี่ยมันจะต้องเท่ากันตลอดนะคือถ้ามันจะเกิดเป็นสารโซเดียมคลอไรด์อย่างเงี้ยอัตราส่วนโดยโมมวลของมันเนี่ยมันจะต้องเท่ากันเสมอนะอัตราส่วนนะไม่ใช่ว่ามวลต้องเท่ากันเป๊ะๆนะหมายถึงว่าอัตราส่วนจะต้องเท่ากันเสมอดังนั้นแล้วเนี่ยหนึ่งในวิธีที่เราสามารถทำได้นั่นก็คือหนึ่งเลย ก็จะหาอัตราส่วนโดยมวลของไอ้เจ้าพวกนี้มาก่อนหาอัตราส่วนโดยมวลของโซเดียมกับคอแก๊สคลอรีนขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วเราก็นำไปเทียบทีหลังได้นะก็เอา สองจุดเก้าสอง เนี่ยไปเทียบทีหลังอะไรเงี้ยซึ่งเอ่อหรือว่าเราจะใช้อีกวิธีนึงก็ได้นะก็คือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นเองนะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะย้ำแล้วย้ำอีกว่ากฎสัดส่วนคงที่ก็คือบอกเอาไว้ว่ามวลเนี่ยในการจะเกิดโซเดียมคลอไรด์นะมันจะต้องใช้มวลเนี่ยอัตราส่วนในมวลทั้งเนี้ยเสมอเสมอนะอย่างเช่นใช้โซเดียมหนึ่งกรัมใช้แก๊สคลอรีน หนึ่งจุดห้า กรัมมันต้องเป็นอย่างนี้เสมอนะเอออะไรประมาณนี้นั่นเองเนาะดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้เราสามารถจะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้นะโดยที่เราก็จะบอกไว้ว่า เออถ้าเราใช้โซเดียม สองจุดสาม กรัมเนี่ยนะมันจะได้แก๊สคอเอ่อโซเดียมคลอไรด์ทั้งหมด ห้าจุดแปดห้า กรัมทีนี้เขาถ้าถ้าสมมุติว่าเขาให้โซเดียมคลอไรด์มา สองจุดเก้าสอง กรัมเนี่ยแปลว่าเราก็ต้องใช้โซเดียมทั้งหมด หนึ่งจุดหนึ่งห้า กรัมนั่นเองนะนี่คือความหมายของมันอย่างมวลของแก๊สคลอรีนก็เหมือนกันนะบอกว่า ถ้าเรามีแก๊สคลอรีน สามจุดห้าห้า กรัมเนี่ยนะจะสามารถสร้างโซเดียมคลอไรด์ได้ทั้งหมด ห้าจุดแปดห้า กรัมและทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราเอาโซเดียมคลอไรด์ทั้งหมด สองจุดเก้าสอง กรัมมาแตกตัวล่ะแปลว่าก่อนที่มันจะเกิดมาเป็นโซเดียมคลอไรด์ สองจุดเก้าสอง กรัมเนี่ยมันจะต้องมีแก๊สคลอรีนมาทั้งหมด หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด กรัมนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือความหมายของเอ่อในโจทย์ข้อนี้นะก็จะใช้เรื่องของกฎสัดส่วนคงที่นั่นเองเนาะก็พอเห็นภาพโดยประมาณ
ส่วนเรื่องของร้อยละร้อยละ <laughs> ร้อยละโดยมวลของธาตุเนาะอันนี้ก็คือเขาจะหาว่าเอ้ยธาตุหนึ่งตัวเนี่ยนะมันมีเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเท่าไหร่ในของสารประกอบอันนั้นอย่างเงี้ยเนาะเออ ซึ่งอันเนี้ยเราจะหาด้วยจากสูตรก็คือเปอร์เซ็นต์เท่ากับมวลของธาตุ A ส่วนด้วยมวลของสารประกอบคูณด้วยหนึ่งร้อยนะก็คือเอาเป็นว่าอันนี้คือสิ่งที่เราสนใจคือมวลของธาตุ A ว่าธาตุ A เนี่ยมีอยู่กี่กรัมนะในมวลสารประกอบทั้งหมดอะไรอย่างงี้เนาะหรือว่าเราจะใช้คำนวณด้วยมวลอะตอม A นะก็คือมวลอะตอมอ่ะเออมวลอะตอมเลข จำนวนโมลของอะตอม A คูณกับมวลอะตอมของ A พูดแล้วก็คำมันใกล้เคียงกันนะมันจะพูดยากนิดนึงดูตัวอย่างดีกว่า เขาให้หา มวลเป็นร้อยละของ เอฟ อี ใน เอฟ อี สอง โอ สาม จำนวน สิบห้า กรัมเนาะ อันดับแรกคือเราจะใช้วิธีเปอร์เซ็นต์มวลธาตุ A เนาะก็คือธาตุ A เนี่ยมีมวลกี่กรัมอย่างเงี้ยเนาะเออเราจะหาว่า ไอ้ เอฟ อี เนี่ยนะไอ้ เอฟ อี ใน เอฟ อี สอง โอ สาม เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่กรัมนั่นเองเนาะเออพูดอย่างงี้ อ่า เอฟ อี เนี่ยนะ ไอ้ เอฟ อี สอง โอ สาม มีกี่กรัมเนาะเราก็ต้องหามาก่อนนะส่วนมวลของสารประกอบก็คือ เอฟ อี สอง โอ สาม หนักทั้งหมด สิบห้า กรัมเนี่ยแล้วในนี้เนี่ยมี เอฟ อี อยู่ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์อ่ามี เอฟ อี อันเนี้ยมีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์เนาะซึ่งเราก็อย่างแรกก็คือต้องหามวลของ เอฟ อี ขึ้นมาก่อนก็คือเราก็จะเทียบบัญญัติไตรยางศ์อีกแล้วนะเออใน สิบห้า กรัมของ เอฟ อี สอง โอ สาม เนี่ยนะคือ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมของ เอฟ อี สอง โอ สาม มันก็คือเอามาบวกกันเนี่ยเอามวลมาบวกกันเนี่ยเนาะ เอฟ อี สอง โอ สาม เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมใช่ไหมใน เอฟ อี สอง โอ สาม เนี่ยมี เอฟ อี อยู่ทั้งหมดมีเหล็กเนาะเออเรียก iron ดีกว่ามี iron อยู่ทั้งหมด สอง โมลถูกต้องปะเพราะมันมีเลขห้อยคือ สอง นี่ไงอ่ามีอยู่ สอง โมล แล้วทุกๆ หนึ่ง โมลของเหล็กเนี่ยนะมันจะหนักทั้งหมด ห้าสิบหก กรัม อันนี้คือการเทียบ factor ล้วนๆเลยนะไม่มีอะไรยากหรือเปล่า อาจจะยากสำหรับบางคนใช่ไหมคำนวณออกมาก็จะได้ออกมาเป็น สิบจุดห้า กรัม แปลว่าถ้าสมมติว่าอันเนี้ยทั้งหมดเนี่ยนะไอ เอฟ อี สอง โอ สาม เนี่ยหนัก สิบห้า กรัม จะมีเหล็กอยู่ทั้งหมด สิบจุดห้า กรัมนั่นเองเนาะซึ่งเราก็จะเอา สิบจุดห้า กรัมตัวนี้ก็คือจำนวนของเหล็กเนี่ยเนาะทั้งหมดเนี่ยในสารประกอบเนี่ยเนาะส่วนด้วยมวลของสารประกอบมวลของสารประกอบก็คือ สิบห้า กรัมนั่นเองนะเออเพื่อจะหาดูว่าเปอร์เซ็นต์ของเหล็กที่อยู่ในไอ้ก้อนเนี้ย มีกี่เปอร์เซ็นต์คำนวณมาได้ตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแปลว่ามีเยอะมากนะคือ เหล็กเนี่ยถึงมีสองตัวนะออกซิเจนมีสามตัวแต่ว่าก็คือเกินครึ่งแล้วนะเออมีจำนวนเกินครึ่งในสารประกอบนะมีมวลเกินครึ่งของสารประกอบส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้มวลอะตอมของเหล็กเนาะคูณกับมวลอะตอมของเหล็กเอองงก็มวลอะตอมนี่ไงอ่ะเราก็เอาเลขห้อยมาคูณได้เลยนะเราสามารถเอาเลขห้อยมาอย่างนี้ได้เลยอันนี้คือมวลมวลอะตอมของเหล็กนั่นเองเนาะในสารประกอบนั้นเราก็เอาเลขห้อยมาคูณคูณกับจำนวนมวลอะตอมเหล็กเนี่ย มันหนักทั้งหมดห้าสิบหกกรัมใช่ไหมเออมวลอะตอมมันคือห้าสิบหกกรัมอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาคูณตรงๆอย่างนี้ได้เลยแล้วก็ส่วนด้วย molecular weight นั่นเองแล้วก็คือมวลโมเลกุลของ เอฟ ซี อี สอง โอ สาม เลยนะอันนี้ก็ หาจากมวลอะตอมทั้งหมดเลยก็เอาห้าสิบหกมาคูณสองอย่างนี้เนาะห้าสิบหกมาคูณสองบวกกับสิบหกมาคูณสามเนาะหกสิบหกเนี่ยก็คือมวลของออกซิเจนนะ ออกซิเจนหนึ่งโมลเนี่ยจะหนักทั้งหมดสิบหกกรัมนั่นเองเนาะเออก็เอามาคูณอย่างนี้ได้เลยนะก็จะออกมาเป็นหนึ่งร้อยหกสิบกรัม คำนวณตามหลักคณิตศาสตร์ก็จะมาทั้งหมด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เนาะอันนี้คือความหมายของมันก็คือว่าไอในสารประกอบอันนี้มีเหล็กอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะ เอฟ อี สอง เนี่ยทั้งหมด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวอันนี้คือในส่วนของอัตราส่วนโดย มวลนั่นเองเนาะ อันนี้ก็จะทำคล้ายๆกันเนาะทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่ามันเป็นโจทย์ในลักษณะนี้อันดับแรกก็คือเราจะต้องเขียนสมการขึ้นมาก่อนนะ คำว่าเหมือนเดิมเนาะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคำว่าเผาไหม้อย่างสมบูรณ์เนี่ยนะเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ก็คือต้องบวกออกซิเจนเข้าไปนั่นเองเนาะการเผาไหม้เนี่ยนะต้องบวกออกซิเจนเข้าไปเนาะทีนี้เนี่ยส่วนที่น่าสนใจของโจทย์อันนี้ก็คือว่าเมื่อเราเขียนสมการออกมาได้แล้วใช่ไหมเขาให้ข้อมูลอะไรมาบ้างสารตัวอย่าง ศูนย์จุดห้า กรัมเนาะอันนี้ก็คือสารตัวอย่างนะประกอบไปด้วยธาตุ C H แล้วก็ O อ่ะก็ C X H Y O Z เงี้ยเพราะเราไม่รู้ไงว่ามันมีเลขห้อยอะไรบ้างใช่ป่ะเราก็เขียนไปก่อนอย่างนี้แล้วก็บอกว่าอันนี้คือ ศูนย์จุดห้า กรัมนะ เมื่อเผาไหม้อย่างสมบูรณ์บวกออกซิเจนเข้าไป พบว่าเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนาะได้ ซี โอ ทู และน้ำ เอช ทู โอ อย่างนี้ อ่า ก็เขียนลงไปก่อนเลยนะ ศูนย์จุดหกแปดเจ็ด กรัม ศูนย์จุดหนึ่งสี่ กรัม อย่างนี้ อ่า แล้วก็เขียนไปใช่ไหม แล้วก็พอเราได้สมการเสร็จปุ๊บเนี่ย ทีนี้เขาให้หาร้อยละโดยมวลของคาร์บอนไฮโดรเจนในสารตัวอย่าง อ่ะ ทีนี้เราอย่างแรกก็คือเราจะต้องมาหามวลของคาร์บอนในไอ้พวกนี้ก่อน นะ ถึงเราจะมาหา เขาเรียกว่าอะไรนะ ร้อยละโดยมวลได้เนาะ อันดับแรกก็คือเราต้องหามวลของคาร์บอนก่อน อ่ะ คาร์บอนเนี่ยเราหาได้จาก ซี โอ ทู ได้เลยเนาะ หาได้จาก ซี โอ ทู ได้เลย เพราะอะไร เพราะว่า มันมี C อยู่ตัวเดียวนะ ทั้งฝั่งเนี้ย ทางฝั่งเนี้ยมี C อยู่ตัวเดียว อ่า มี C อยู่ตัวเดียว เราก็สามารถหาได้จากตัวคาร์บอนไดออกไซด์ได้เลยนะ คาร์บอนไดออกไซด์ ศูนย์จุดหกแปดเจ็ด กรัมเนี่ยนะ ในคาร์บอนไดออกไซด์ สี่สิบสี่ กรัมเนี่ยจะมีเอ่อคาร์บอนอยู่ทั้งหมด สิบสอง กรัมเนาะ แล้วถ้าสมมุติว่ามีทั้งหมด ศูนย์จุดแปด เอ่อ หกแปดเจ็ด กรัมของคาร์บอนไดออกไซด์ล่ะ แล้วจะมีคาร์บอนเหลืออยู่กี่กรัมเนาะ จะมีคาร์บอนอยู่เนี่ยในนี้กี่กรัมเนาะ เป็นการเทียบ factor นะ เทียบมาเสร็จปุ๊บจะได้ว่า อ๋อ ในสารอันนี้เนี่ยนะ จะมีคาร์บอนทั้งหมด ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ด กรัมนั่นเองเนาะ ส่วนไฮโดรเจนก็หาได้จาก เอช ทู โอ เหมือนกันนะ เออ ก็หาตามปกตินั่นเองนะว่า เอ ในทุกๆ สิบแปด กรัมของไฮโดรเจนเนี่ยจะมีไฮโดรเจนอยู่ทั้งหมด สอง กรัมนะ แล้วถ้ามี ศูนย์จุดสี่ เอ่อ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ กรัมของไฮโดรเจนล่ะ จะเหลือไฮโดรเจนกี่กรัมอย่างเงี้ย เออ นะ สามารถเทียบอย่างนี้ได้ แต่ทีเนี้ยประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าทำไมล่ะ ทำไม O ทำไม ทำไมเรา เราคิดอย่างนี้ เออ ทำไมเราคิดอย่างนี้ ทำไมเราไม่คิดอ่ะ อ่า แล้วก็หา O จากคาร์บอนไดออกไซด์อย่างนี้ดีกว่าไหมอะไรเงี้ย เออ เราทำไมเราไม่ทำแบบ แบบคาร์บอนหรือแบบไฮโดรเจนใช่ไหม ทำไมเราไม่หา O แบบนี้บ้างเนี่ย เราไม่หาจากคาร์บอนไดออกไซด์หรือไฮโดรเจนอย่างใดอย่างหนึ่ง อ่า อาจจะสงสัยว่า เอ้ย ทำไมไม่ทำแบบนี้ คือ ถ้าสังเกตเนาะ ออกซิเจนเนี่ยกระจัดกระจายไหม มีอยู่ทั้งสองจุด อ่า มีทั้งสองจุดใช่ไหมในฝั่งนี้นะ ดูแค่ฝั่งนี้นะ ดูในฝั่งผลิตภัณฑ์นะ มีออกซิเจนกระจายทั้งสองจุดนะ คือถ้าจะคิดจริงๆอ่ะ ให้มันถูกต้องจริงๆอ่ะ เราจะต้องคิดออกซิเจนทั้งหมดสองรอบด้วยกันนะ คือคิดออกซิเจนในคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็คิดออกซิเจนในไฮโดรเจนอย่างเงี้ย ในน้ำอย่างเงี้ย แล้วเอามาบวกกันอ่ะ ถึงจะได้จำนวนไฮโดร ออกซิเจนจริงๆเนาะ ของสารประกอบทั้งหมดเนี่ยนะ ซึ่งลำบากไหม ลำบากนะ และอีกอย่างหนึ่งคือ ตอนนี้มันมีออกซิเจนอีก อ้าว คือเราคิดออกมาแล้วเนี่ย มันได้ออกซิเจนรวมของทางฝั่งนี้ ออกซิเจนรวมของฝั่งนี้ก็ต้องเท่ากับฝั่งนี้ด้วยใช่ป่ะ แต่เนี้ยออกซิเจนมันกระจายตัวอีกนะ เออ มันกระจายตัวมาฝั่งนี้อีก ก็ต้องเอามาลบกับอีนี่อีก ซึ่งมันวุ่นวายไหม วุ่นวายมากนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยการคำนวณออกซิเจนเราก็เลยไม่คำนวณจากไอ้พวกสารพวกนี้ เราก็เลยเอา จำนวนเนี่ยเนาะ ศูนย์จุดห้า กรัมเนี่ยนะ คือจากฝั่งนี้เนาะ จากกฎสัดส่วนคงที่ก็คือว่าคาร์บอนเนี่ยพอมันเปลี่ยนมามันต้องเท่าเดิมไง คาร์บอนมันมีเท่าไหนมันก็ต้องได้เท่านั้นถูกต้องปะ คือมวลมันหายไปไม่ได้ กฎทรงมวลอะ กฎทรงมวลอะ มวลมันหายไปไหนไม่ได้นะ ดังนั้นแล้วคาร์บอนทำปฏิกิริยาเท่านี้นะ ก็ต้องได้คาร์บอนเท่าเดิมอย่างเงี้ยเนาะ เออ ซึ่งมันบอกว่าทางตอนผลิตภัณฑ์เนี่ยเรามีคาร์บอนทั้งหมด ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ด กรัม แปลว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยนะก็ต้องมีคาร์บอนทั้งหมด ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ด กรัม เช่นกันนะ มันถึงจะเป็นกฎทรงมวลได้เนาะ เออ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็สามารถจะบอกได้เลยว่า อ๋อ อันนี้นะมี คาร์บอนทั้งหมด ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ด กรัมนะ ไฮโดรเจนมีทั้งหมด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้าหก กรัมนะ แล้ว ยังขาดออกซิเจนอีกนะ ถึงจะได้สารประกอบทั้งหมด ศูนย์จุดห้า กรัมอย่างนี้นั่นเองเนาะ เราก็จะเทียบการแก้บัญญัติไตรยางศ์ต่างๆ ไม่ใช่บัญญัติไตรยางศ์ การย้ายสมการอย่างเงี้ย ก็ได้ออกมาว่า อ๋อ ก็จะมีไฮโดรเจน เอ่อ มีออกซิเจนในสารประกอบนี้ทั้งหมด ศูนย์จุดสองเก้าเจ็ดสี่ กรัมนั่นเองนะ สรุปคอนเซ็ปต์ง่ายๆก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าเราเจอ O กระจัดกระจายอย่างเงี้ย อย่าไปคิด O จากตัวใดตัวหนึ่ง เพราะมันจะได้ไม่ทั้งหมดนะ คือถ้าเราไปคิดแค่ O ตัวเนี้ย มันจะได้แค่ตัวนี้ไง มันจะได้ O แค่ตัวนี้ แต่เรายังไม่ได้ตัวนี้ไง เออ นะ ดังนั้นแล้วค่ามันจะไม่ตรงแน่นอนเนาะ ดังนั้นแล้วส่วนใหญ่นะ โจทย์พวกเนี้ย O เนี่ยมักจะคิดมาจากการที่เราเอาสารประกอบเนี่ยเนาะจำนวนมวลของสารประกอบเนี่ยไปลบกับสารประกอบภายในของมันนั่นเองนะ เออ ประมาณนี้เนาะ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ออกซิเจนเนี่ยเราจะต้องคิดแบบนี้นั่นเอง อันนี้คือรูปแบบนะ เออ ส่วนนี้ก็ได้แล้วเนาะว่าอ้าวมีคาร์บอนทั้งหมด ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ด กรัมนะ ในสารประกอบทั้งหมด ศูนย์จุดห้า กรัมอย่างนี้เนาะ เออ นะ สารประกอบ หนึ่งจุดห้า กรัมเนี่ย แปลว่าไอสารประกอบนี้เนี่ยมีคาร์บอนทั้งหมด สามสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ถามว่าแล้วทำไมเราไม่ใช้สูตรนี้ล่ะ ไม่ใช่สูตรโมลอะตอมของคาร์บอนคูณกับมวลอะตอมของคาร์บอนส่วนด้วย molecular weight ของ I C X H Y O Z เนี่ยนะ คำตอบก็คือทำไมเราใช้สูตรนี้ไม่ได้ เพราะเราไม่รู้เลขห้อยด้วยซ้ำนะ ว่ามันมีเลขห้อยอะไรบ้างใช่ไหม เขาไม่ได้บอกเลขห้อยไง เขาบอกแค่ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แต่เขาไม่ได้บอกเลขห้อย ดังนั้นเราจะหา molecular weight ก็ไม่ได้ เราจะหาโมลอะตอมอะไรก็ไม่ได้ ดังนั้นเราใช้สูตรนี้ไม่ได้นั่นเองเนาะ เราก็จะต้องใช้แต่วิธีนี้เท่านั้นนั่นเองนะ อืม ส่วนเรื่องของสูตรเคมีเนาะ สูตรเคมีเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสูตรโครงสร้างเนาะ สูตรโครงสร้างอันนี้ก็คือเป็นการจัดเรียง เขาเรียกว่าเป็นสูตรที่แสดงการจัดเรียงของอะตอมเลยนะ อย่างเช่นกรดแอซิติกเนี้ย ซี เอช สาม ซี โอ เอช อันนี้เขาเรียกว่าสูตรโครงสร้างนั่นเองเนาะ โครงสร้างพันธะเคมีของมันนะนะ มันจะเป็นลักษณะหน้าตาแบบเนี้ย เราก็จะเขียนอย่างนี้เลย ซี เอช สาม เนี่ย S มันเกาะกันใช่ไหม แล้วก็ C O O H อย่างนี้ไปเลยอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่าสูตรโครงสร้างเนาะ เราไม่ได้สนใจตรงนั้น เราจะสนใจที่สูตร empirical กับสูตรเอ่อโมเลกุลนั่นเองเนาะ สูตร empirical เนาะก็คือเป็นสูตรที่แสดงอัตราส่วนอย่างต่ำของจำนวนอะตอมของธาตุที่เป็นองค์ประกอบ อย่างเช่นอันนี้ อย่างเช่นเราจะแปลงกรดแอซิติกมาเป็นสูตร empirical เนาะ มันก็คือเอา C มารวมกันก็จะเป็น ซี สอง เอช สี่ โอ สอง อย่างนี้ใช่ป่ะ อ่า อันนี้เขาเรียกว่าสูตร ทำให้เป็น empirical ก็คือต้องทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำนะ เราต้องเอาเลขห้อยเนี่ยให้มันเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำก็คือก็จะกลายเป็น ซี เอช สอง โอ อย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าสูตร empirical ของกรดแอซิติกนั่นเองเนาะ เออ นะ คือสูตร empirical กับสูตรโมเลกุลเนี่ยเขาจะไม่สนใจรูปร่างนะ เขาจะสนใจแค่เลขห้อยของมันนั่นเองเนาะ อย่างกลูโคสเนี้ย อ่ะ ซี หก เอช สิบสอง โอ หก เนี้ย ถ้าเป็นสูตร empirical ก็คือ ซี เอช สอง โอ อย่างเงี้ย อ่า ก็เป็นลักษณะประมาณนี้เนาะ เออ ซึ่งอันนี้เนาะเราสามารถใช้ทั้งสารโคเวเลนต์แล้วก็ไอออนิกเลยนะสำหรับสูตร empirical อันดับแรกคือ เราจะต้องรู้ปริมาณของธาตุแต่ละชนิดก่อนในรูปแบบของเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะเปอร์เซ็นต์โดยมวลก็ได้ หรือจะเป็นในรูปแบบของกรัมเลยก็ได้นะ อันดับต่อมาต้องหาโมลนะโดยการที่เราเนี่ยก็จะเอาโมลเท่ากับ G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู นั่นเองเนาะก็ต้องหาโมลนั่นเองนะเออเอาไปหารด้วยมวลอะตอมของมันนั่นแหละครับพูดง่ายๆนะเออหามวลอะตอมของมันนั่นเอง แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอเราได้เลขที่หารออกมาเรียบร้อยก็ต้องเอาเลขที่น้อยที่สุดไปหารอีกทีหนึ่งแล้วก็มาดูมาดูขั้นตอนเลยดีกว่าง่ายกว่า อันดับแรกก็คือมันให้มาสารประกอบ ซี เอช โอ ใช่ไหมอ่ะกับ ซี เอช โอ อย่างนี้ จากการวิเคราะห์พบว่ามีคาร์บอนอยู่ สี่สิบแปดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะอันนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์โดยมวลได้เช็คอ่ะไฮโดรเจนเราก็รู้อยู่แล้วว่า แปดจุดหนึ่งสอง เปอร์เซ็นต์ อ่ะเช็ค แต่ทีนี้เนี่ยเรายังไม่รู้ O O เนี่ยเราก็หาได้จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สี่สิบแปดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ บวกกับ แปดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ บวกกับออกซิเจน อย่างนี้เนาะเพื่อจะหาเปอร์เซ็นต์ของออกซิเจน ก็ได้ว่าออกซิเจนเนี่ยมีทั้งหมด สี่สิบสามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับต่อมาเราจะต้องหาโมลของมันด้วยการหารด้วย molecular weight ของแต่ละตัว คาร์บอนเนี่ยนะมีมวลอะตอมก็คือ สิบสอง กรัม แล้วก็หารออกมาได้ สี่ ไฮโดรเจนมีมวลอะตอมก็คือ หนึ่ง หารออกมาก็ได้ แปดจุดหนึ่งสอง เหมือนเดิม ส่วนออกซิเจนมีมวลอะตอมก็คือ สิบหก ก็หารออกมาได้ สองจุดเจ็ด อย่างเงี้ย อ่า เสร็จแล้วพอเราได้เลขพวกนี้ออกมาใช่ไหม เราจะต้องเอาไปหารด้วยเลขที่น้อยที่สุดนั่นเอง ซึ่งเลขที่น้อยที่สุดก็คือ สองจุดเจ็ด นะ ก็เอาไปหารด้วย สองจุดเจ็ด นั่นเอง หารด้วย สองจุดเจ็ด ทั้งหมดเลยนะ เราจะได้เลขออกมาอย่างนี้ ได้เลขอย่างนี้ออกมายังไม่จบนะ เราจะต้องทำให้มันเป็นจำนวนเต็มด้วยนั่นเองเนาะ โดยการที่เออคูณอะไรก็ได้แหละ ทำให้มันเป็นจำนวนเต็มนะ อย่างเช่นคูณสองเนี่ย เออ ก็จะเอานี่เป็นสาม อันนี้เป็นหก อันนี้เป็นสองนั่นเองเนาะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าสูตร empirical ก็คือ C เอ่อ ซี สาม เอช หก โอ สอง นั่นเองเนาะ อันนี้คือเขาเรียกว่า อ่า สูตร empirical เนาะ เออ ของสารประกอบอันนี้นะ ทีนี้พอเราได้ตัวเลขทศนิยมแบบเมื่อกี้มาใช่ไหมถ้าเป็นมากกว่าจุดเก้านะให้ปัดขึ้นได้เลย แต่ถ้าน้อยกว่าจุดหนึ่งเนี่ยก็คือปัดทิ้งได้เลยนะ แต่ประเด็นก็คืออันเนี้ยมันไม่ใช่จุดเก้าจุดหนึ่งนะมันเป็นจุดสี่ไง ดังนั้นแล้วเนี่ยเรายังปัดไม่ได้นะ ต้องคำนวณเอาไปคูณเลขก่อนนั่นเองนะ เพื่อให้มันเป็นจำนวนเต็มนั่นเอง อันนี้คือขั้นตอนของการหาสูตร empirical นั่นเองเนาะ ส่วนสูตรโมเลกุลเนาะก็คือเป็นสูตรที่แสดงจำนวนอะตอมของธาตุองค์ประกอบที่มีอยู่จริงนะ อย่างเช่น ซี หก เอช สิบสอง โอ หก ไอ้กลูโคสอันนี้เนี่ยนะ มันก็จะบอกตรงๆเลยว่า อ๋อ ในกลูโคสเนี่ยมีคาร์บอนทั้งหมดสิบ อ๋อ มี หก อะตอม มีไฮโดรเจน สิบสอง อะตอม แล้วก็ออกซิเจน หก อะตอม คือบอกแบบเป๊ะๆเลยอะนะ บอกเป๊ะๆเลยนั่นเองเนาะ อย่างกรดแอซิติกเนี้ยมันเป็น ซี สอง เอช สี่ โอ สอง ใช่ไหม อันนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรโมเลกุลเลยเนาะ อ่า ซึ่งก็จะมีเฉพาะสารโคเวเลนต์เท่านั้นนั่นเองนะ ส่วนขั้นตอนเนาะเราต้องรู้สูตร empirical ของมันก่อน แล้วก็ต่อมาเนี่ยเราต้องรู้ molecular weight ของสารประกอบมันด้วยนะ แล้วก็หามวลสูตรของ empirical เออ คืออะไรเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะ เราดูเลยดีกว่า อย่างเช่นอันนี้เขาให้ข้อมูลมาเรียบร้อยเนาะเราหาสูตร empirical มาเรียบร้อยใช่ไหมสูตร empirical คือเราจะไม่พูดถึงละเพราะเราพูดถึงไปในขั้นตอนเมื่อกี้ทีเนี้ยในส่วนของขั้นตอนที่จะทำให้เป็นสูตรโมเลกุลเนี่ยนะอันดับแรกก็คือเราจะต้องหาเลข n ก่อนเออ n คืออะไรมันคือ n อย่างนี้อ่ามันคือเลขที่มันอย่างนี้เนาะเออที่เลขที่จะคูณเลขห้อยเข้าไปนั่นเองนะทีนี้เรา n เนี่ยจะต้องเท่ากับมวลโมเลกุลของสูตรโมเลกุลเนี่ยเนาะเออเราจะต้องรู้ว่าเออไอไอสูตรโมเลกุลอันนี้เนี่ยนี่เห็นไหมอันนี้เขาต้องกำหนดมาให้เนาะว่ามวลโมเลกุลของสารประกอบนี้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบสามกรัมนี่เนาะหนึ่งร้อยยี่สิบสามส่วนด้วยมวล molecular weight ของไอ้เจ้าอะไรนะสูตร empirical อันนี้เนาะซึ่งหาได้จากสิบหก สิบสองคูณหก ห้าคูณหนึ่ง สิบสี่แล้วก็สิบหกคูณสองเอามาบวกกันอย่างนี้เนาะอันนี้คือมวลของสูตร empirical อันนี้เนาะ อันนี้คือมวลของสูตร empirical มาส่วนด้านล่างนะส่วนมวลโมเลกุล ของสูตรโมเลกุลที่เราอยากได้นะไอสูตรที่เราต้องการเนี่ยเออคือเลขหนึ่งร้อยยี่สิบสามเขาบอกมาอย่างนี้ใช่ไหมก็ตัดกันเราได้หนึ่งแปลว่าเวลาเราหาสูตรโมเลกุลเนี่ยก็คือเอาสูตร empirical มาคูณกับ n อย่างนี้เนาะเออเอามาคูณกับ n นะปรากฏว่ามันได้หนึ่งดังนั้นสูตรโมเลกุลก็คือสูตร empirical อย่างนี้นั่นเองงงไหม ถ้าสมมุติถ้าสมมุติว่าเขาให้มาเป็น ถ้าสมมุติเขาบอกว่าเออไอสูตรโมเลกุลอันนี้เนี่ยนะสูตรโมเลกุลอันนี้เนี่ยมีมวลโมเลกุลของสูตรโมเลกุลก็คือสองร้อยสิบหกกรัมอย่างนี้อ่าสมมุติว่าเขาเป็นสองร้อยสิบหกกรัมใช่ไหมเมื่อเราตัดกับมวลสูตรของ empirical แล้วก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบสามเนี่ยตัดมาได้สองเนี่ย อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นสองอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นสอง พอเราเปลี่ยนเป็นสองเสร็จปุ๊บเราก็ต้องกระจายคูณเข้าไปเนาะ ก็กลายเป็นสี่สิบสอง เอส สิบ เอ็น สอง โอ สี่อย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่าสูตรโมเลกุลอย่างที่บอกไปว่า สูตร empirical เนี่ยคืออัตราส่วนอย่างต่ำใช่ไหมทีนี้เนี่ยเราอยากจะให้มันไม่เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำก็คือจะคูณเลขเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นแล้วเนี่ยเอ่อมวลมวลสูตรมวลโมเลกุลเนาะก็เลยเป็นสิ่งที่แบบมีเลขห้อยเอ่อมีจำนวนเยอะกว่าเอ่อสูตร empirical นั่นเอง พูดแล้วงงไหม ถ้างงก็ถามได้ <laughs> แต่ไม่มีใครถามเลย เนาะเออย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคำว่าเผาไหม้สมบูรณ์หรือว่าเผาไหม้ในอากาศเนี่ยนะก็คือเป็นสารตั้งต้นบวกกับออกซิเจน จะได้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นั่นเองเนาะ อย่างสูตรอันเนี้ยเอออันนี้ก็จะมีความยุบยับเนาะแล้วก็จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ไม่ไกลตัวเลยเราก็สามารถจะใช้ในเรื่องของความรู้ในบทที่แล้วเนาะไม่ใช่บทที่แล้วอะเรื่องของโมลเนี่ยเอามาหา molecular weight ของไอ้สูตรตัวนี้ได้เนาะมวลโมเลกุลเงี้ยเออแล้วก็มวลโมเลกุลก็คือเนี่ยห้าสิบแปดจุดหนึ่งสามนะส่วนด้วยสูตร empirical มวลสูตรก็คือมวลจากอันนี้เลยนะมวลจากสูตร empirical มาฟึบนะได้ n เท่ากับสองงี้ก็เอาสองมาไว้อย่างนี้แล้วก็กระจายคูณเข้าไปอย่างเงี้ยอันเนี้ยเขาเรียกว่ามวลโมเลกุลเนาะสูตรโมเลกุลสูตรโมเลกุลก็คือจำนวนธาตุจริงๆอะนะเออ ส่วนสูตร empirical คืออัตราส่วนอย่างต่ำ